ศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณชั้นปีที่สองวันี้พวกเราจะมาแนะนำสาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาเย้ สร้างสรรคสังคมความเป็นมาสาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณแต่เดิมได้ก่อตั้งเป็นแผนกโสทัศนศึกษาวิทยาลัยวิชาการสงขาในปีพศ2512โดยได้เปิดทำการสอนวิชาพื้นฐานการศึกษา ซึ่งในปีพศ2519ได้เปิดทําการสอนวิชาเทคโนโลยีทางการศึกษาโดยใช้หลักสูตรของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานนิตต่อมาจึงได้เปิดทําการสอนในสาขาเทคโนโลยีทางการศึกษาจนกระทั่งในปีพศ2540จึงได้เปลี่ยนชื่อภาควิชาเป็นภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาตามโครงสร้างของมหาวิทยาลัยทักษิณ ปรัชญาประจำสาขา Smart S Solidarity มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน M Morality มีคุณธรรมจริยธรรม A Administration มีการบริหารจัดการที่ดี R Relationship มีมนุษยสัมพนันธ์ T เทคโนโลยี9ทัานเทคโนโลยีคณะอาจารย์สาขาวิชาอาจารย์ดอกเตอร์คุณอนันต์นิรมนประธานสาขาวิชา,า,ารองศาสตราจารย์เอกวิทย์แก้วประสิทธิ อาจารย์ดตรติตุนพลจันทรมอาจารย์ชัชวาลชุมรักษาอาจารย์ขันชัยแ้แท้อาจารย์ดรนุชนาฏใจดำรง อาจารย์ด็อกเตอร์กรลยาณีเจริญช่างนุตมีอาจารย์ด็อกเตอร์จินตนากะสินันอาจารย์นวพัฒน์เพชรมณีอาจารย์เพ็ญนภา,าชูหมวกโชต อาจารย์สุปชัยโชติกิตพิวาท Că doar tu mi dai